ทุกคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวของเด็กหนุ่มสุดกตัญญูนามว่าแจ็ค เขาอาศัยอยู่กับแม่ในกระท่อมเล็กๆเพียงสองคน ครอบครัวนี้มีชีวิตอยู่อย่างลำบาก จนวันหนึ่งแจ็คได้นำวัวตัวสุดท้ายไปแลกกับเมล็ดถั่ววิเศษ หลังจากที่แจ็คได้โยนเมล็ดถั่วทิ้งไป ก็เกิดเป็นต้นถั่วยักษ์ แจ็คก็ได้ปีนขึ้นไปแล้วพบกับบ้านของยักษ์สองผัวเมีย แต่เรื่องราวต่อจากนั้นก็ไม่ได้เหมือนกับที่ทุกคนเคยได้ยินมาเสมอไป เหตุการณ์ทั้งหมดกลับตาลปัตรไปเป็นคนละเรื่อง หลังจากที่แจ็คได้เจอกับยักษ์ เขาได้เล่าเรื่องราวชีวิตของตนให้ยักษ์ฟัง ยักษ์ที่กำลังต้องการแรงงานในการเพาะปลูก จึงฉวยโอกาสนั้น โดยให้แจ็คขึ้นมาทำงานในฟาร์มทุกวัน และจะมีการตรวจผลผลิตเพื่อแลกกับอาหารที่ยักษ์จะนำมาให้ในทุกอาทิตย์ วันหนึ่ง ยักษ์สองผัวเมียก็ได้เดินมาตรวจงานที่ฟาร์ม แจ็คและคนงานต่างพากันทำความเคารพ แต่มีคนงานหญิงคนหนึ่งที่ทำงานเพลินจนไม่เห็นว่ายักษ์กำลังเดินมา ยักษ์จึงโมโหมาก เขาผลักคนงานหญิงคนนั้นจนล้มลงและเสียชีวิต วันต่อมาในระหว่างที่แจ็คกำลังทำงาน ก็ได้เหลือบไปเห็นคนงานคนหนึ่งกำลังขโมยผลไม้ในสวนของยักษ์ เขาจึงรีบเข้าไปตักเตือนด้วยความหวังดี ว่าการขโมยของนั้นเป็นสิ่งที่ผิด คนงานดังกล่าวตอบกลับว่าผลไม้ในสวนของยักษ์มีมาก ตนหยิบไปนิดหน่อยจะเป็นไรไป แต่แจ็คก็ยังยืนยันคำเดิมว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ถูกต้อง แจ็คบอกว่าคนเราควรจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงาน คนงานดังกล่าวจึงโมโหมากที่แจ็คเข้าไปขัดขวาง จนเกิดการชกต่อยกันขึ้น คนงานที่เหลือผ่านมาเห็นเข้า จึงรีบเข้าไปห้ามและให้คนงานอีกคนไปเรียกยักษ์มา ยักษ์ที่กำลังนอนหลับอย่างสบายถูกปลุกขึ้นมาจากนิทรา ยักษ์จึงหงุดหงิดมาก เขารีบตามคนงานไปที่สวนที่เกิดเรื่อง เมื่อยักษ์มาถึง เขาก็ได้ถามคนงานเหล่านั้นว่า เรื่องนี้ใครเป็นต้นเหตุ ทุกคนก็ชี้มาที่แจ็ค ยังไม่ทันที่แจ็คจะได้อธิบาย ยักษ์ก็จับตัวแจ็คไป โดยที่ไม่สอบสวนหาความจริง แจ็คถูกยักษ์นำมาขังในคุกนานถึงเจ็ดวัน เขาร้องไห้ด้วยความหิวโหยและเสียใจที่ยักษ์ไม่สอบถามความจริงจากเขา ผ่านไปเจ็ดวัน แจ็คที่ถูกปล่อยตัวก็ได้ไปทำงานตามปกติ แจ็คดันไปเห็นยักษ์กำลังจู๋จีกับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตน เมื่อยักษ์รู้เข้า ยักษ์จึงขู่แจ็คว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร ถ้าเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไป แจ็คจะต้องถูกไล่ออกจากฟาร์มและไม่ได้กลับขึ้นมาอีก แจ็คกลัวว่าจะต้องทำให้แม่และตนอดอยากอีกครั้ง จึงรับปากยักษ์ไปว่าจะไม่บอกใคร วันหนึ่ง แจ็คก็ได้ไปเก็บไข่ไก่ตามปกติ แต่เขาดันสะดุดล้ม ทำให้ไข่ไก่ที่เขาได้เก็บมาทั้งหมดนั้นแตก ด้วยความดีและความซื่อสัตย์ของแจ็ค เขาจึงได้ไปสารภาพกับยักษ์ว่าตนนั้นทำไข่ทั้งหมดแตก ยักษ์ที่ถูกปลุกขึ้นมาจากนิทราก็ได้หงุดหงิดและโมโหมาก จึงได้ถีบแจ็คกระเด็น แจ็คถูกยักษ์ทำร้ายจนแขนหัก เขาทั้งน้อยใจและเสียใจที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรม เขาจึงตั้งใจว่าจากนี้ไปจะไม่สนใจว่าใครจะทำอะไรผิดอีก แล้วก็เป็นดั่งความตั้งใจอันแน่วแน่ของแจ็ค เขาเห็นคนงานกำลังขโมยผลไม้ในสวนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างไปจากเดิม แจ็คทำเป็นมองไม่เห็นและไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเมื่อถึงวันตรวจผลผลิตในขณะนั้นเอง แจ็คก็พบว่าเขานั้นมีผลผลิตน้อยกว่าคนงานคนอื่น และรู้ว่าจะต้องถูกลงโทษเป็นแน่ ดังนั้นเมื่อสบโอกาสเขาจึงขโมยผลผลิตของผู้อื่นมาเป็นของตนเองจากนั้นยักษ์ก็ได้เดินมาตรวจผลผลิตและพบว่าคนงานคนหนึ่งมีผลผลิตที่น้อยมาก ยักษ์จึงโมโหแล้วด่าคนงานคนนั้นไป ยักษ์ที่เห็นว่าแจ็คมีผลผลิตจำนวนมากก็ปลื้มเป็นที่สุด เขาโยนหมวกหัวหน้าให้กับแจ็คและแต่งตั้งให้แจ็คเป็นหัวหน้าคนงาน เมื่อได้อำนาจแล้วหัวหน้าแจ็คก็ได้ใช้อำนาจในทางที่ผิด ทั้งแอบขโมยผลผลิตในฟาร์มของยักษ์ ข่มเหงลูกน้องอย่างหนัก ใช้งานอย่างหนักโดยไม่ให้พักผ่อนหรือกินข้าว เขาวางอำนาจไปทั่ว ใครทำอะไรไม่ได้ดั่งใจก็จะถูกลงโทษ ท้ายที่สุดการใช้อำนาจกดทับความถูกต้องและคุณงามความดีของยักษ์ ได้ทำให้แจ็คหมดศรัทธาในความดีและความซื่อตรง ยักษ์เป็นตัวแทนของผู้ที่มีอำนาจที่ใช้อำนาจอย่างมิชอบธรรม ได้ฆ่าตัวตนที่แสนดีของแจ็คแล้วเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่ชอบใช้อำนาจข่มเหงผู้อื่น แล้วคุณล่ะ ได้ใช้อำนาจเช่นเดียวกับยักษ์ แล้วสร้างความไม่ชอบธรรมในชีวิตของใครหรือไม่